ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKERINSPIRE วันนี้เรามีของใหม่สุดมันมานำเสนอ นั่นก็คือ Crosman Nitro Venom ปืนลมแรงสุดทันสมัยที่นักล่าสาย adventure ไม่ควรพลาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Crosman Nitro Venom มาในโทนสีดำด้านสวยงามให้ความรู้สึกแข็งแรงและทนทานตัวบอดี้ทำจากวัสดุคุณภาพสูงน้ำหนักเบาแต่มั่นคงทำให้ถือยิงได้นานโดยไม่เมื่อย มือจับมีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้จับกระชับและควบคุมง่ายอีกทั้งยังมีสเกลปรับแรงดันลมสำหรับการยิงที่แม่นยำยิ่งขึ้น มาดูส่วนภายในกันบ้าง Crosman Nitro Venom ใช้ระบบ Nitro Piston ซึ่งช่วยให้ยิงแรงขึ้นแต่กลับสั่นสะเทือนน้อยกว่าปืนสปริงทั่วไป ทำให้ยิงต่อเนื่องได้นานโดยไม่เมื่อยข้อมือ นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกบรรจุแม่นยำ ทำให้การบรรจุกระสุนเป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย แม่นยำแม้ในระยะไกลและยังช่วยลดความเสี่ยงในการติดขัดของกระสุน ในด้านประสิทธิภาพ Crosman Nitro Venom ถือว่าทรงพลังอย่างแท้จริงสามารถยิงกระสุนได้เร็วและแรงเหมาะสำหรับการยิงเป้าและการล่าสัตว์ขนาดเล็ก การยิงต่อเนื่องทำได้ดีแรงปะทะเพียงพอและความแม่นยำสูง ระบบ Nitro Piston ช่วยให้ทุกช็อตมีความสม่ำเสมอ ไม่มีอาการสะบัดแรงที่มือทำให้ยิงง่ายและสนุกยิ่งขึ้นนอกจากนี้ Crosman Nitro Venom ยังสามารถปรับแรงลมได้หลายระดับทำให้ผู้ใช้สามารถปรับให้เหมาะสมกับงานหรือสภาพแวดล้อมได้ สรุปแล้ว Crosman Nitro Venom เป็นปืนลมที่ตอบโจทย์ทั้งมือใหม่และผู้เชี่ยวชาญ ดีไซน์สวยงามทนทานแม่นยำและมีระบบ Nitro Piston ที่ช่วยให้ยิงได้แรงและนุ่มนวล หากคุณกำลังมองหาปืนลมที่ครบเครื่อง Crosman Nitro Venom ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สำหรับวันนี้ก็คงจะรีวิวกันเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์คลิปเพื่อไม่พลาดของใหม่ๆจาก BIKERINSPIRE แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ